What does perfect even mean? Is there even such a thing? Oh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect ten. Whoa, whoa. Honey, I'm a perfect ten. Whoa, whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to see. Honey, I'm a perfect ten. Honey, I'm a perfect ten. Whoa. Honey, I'm a perfect ten. Honey, I'm a, yeah. Oh. Yeah, I'm disgusted with myself, and I'm disgusted with the way we're told to have a certain face, a certain weight, because we aren't pixels on a screen. No, we're human, we breathe. Every single thing we see curated, it's overrated. These expectations, they keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect ten. Whoa. Honey, I'm a perfect ten. Whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to think, honey, I'm a perfect ten. Honey, I'm a perfect ten. Whoa. Honey, I'm a perfect ten. Honey, I'm a, yeah. Oh, oh, oh.
Oh, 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 oh. Honey, I'm a perfect ten. Whoa, oh, oh, oh.
Messing with my head again. You had your heart set on me, but these feels, they come and go, and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget. But you're breaking down my walls again, just to set me free. Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling?
สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน ROV E-Sport เกาะมะนาวครั้งที่สองนะครับ ตอนนี้นะครับก็ถึงรอบ รอบสองของสายล่างนะครับ ทีมที่ชนะก็จะเข้ารอบนะครับ ทีมที่แพ้ก็จะตกรอบนะครับในเกมนี้ เป็นการมาพบเจอกันระหว่างทีม Hunter กับทีมพวกขี้ก้างนะครับ ถ้าชนะก็การันตีนะครับ ที่สามนะครับ คนแพ้ก็คืออันดับสี่นะครับ ในระหว่างที่รอนักกีฬานะครับ เดี๋ยวมาดูตารางการแข่งขันกันก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ในแมตช์ที่เจ็ดนะครับ เป็นพวกขี้ก้างนะครับ พวกขี้ก้างนะครับ พบกับทีม Hunter นะครับ ถ้าชนะนะครับ ก็จะเข้าไปรอผู้แพ้นะครับของแมตช์ที่แปดนะครับ ที่จะแข่งกันในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม สิงหาคมนะครับ เป็นรอบรองชนะเลิศนะครับ รอบรองชนะเลิศนะครับ จะแข่งกันเกมละ สาม แมตช์นะครับ แข่งกัน สองในสาม นะครับ ทีมไหนชนะ สอง เกมก่อน ทีมนั้นก็จะเป็นผู้ชนะนะครับโอเค เดี๋ยวรอนักกีฬาสักครู่นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวรอนักกีฬาสักครู่นะครับ ทีมข้างบนนะครับ จะเป็นทีม Hunter นะครับ ทีมสีน้ำเงินนะครับ ส่วนทีมสีแดงนะครับ จะเป็นทีมพวกขี้ก้างนะครับ ทีม Hunter นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยพี่น้ำอ้อยนะครับ พี่เป้ น้องก้าว พี่เซน แล้วก็พี่นิวนะครับ ส่วนทีมพวกขี้ก้างนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเขาปั้น <laughs> ขออภัยนะครับ เรียกชื่อตัวละครกำปั้นนะครับ อาชิ แล้วก็การ แล้วก็ต้นกล้า แล้วก็ทีมนะครับ โอเค ตอนนี้นักกีฬาก็พร้อมแล้วนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ พากย์ดังไม่ได้นะครับ เกรงใจข้างห้อง มาดูการดับตัวละครกันนะครับ ตอนนี้ทีมฝั่งของ Hunter นะครับ เลือกตัวละครมาเป็นอเลนนะครับ นาตาย่า แพนด้า วูคอง แล้วก็แวนนะครับ ส่วนทีมของพวกขี้ก้างนะครับ ก็จะมาเป็นอเลน เมดเป็นแลฟนะครับ เอส เอส อาร์ แก๊กตัวเดิมนะครับ หรือจะเปลี่ยนเป็น แอนเนต อ่ายังไม่ยังไม่เลือกนะครับ อาชิเลือกเป็น Butterfly นะครับ ส่วน carry เป็นแวนเหมือนกันนะครับ ตัวละครเหมือนกันอีกแล้วนะครับ คู่ภาคยากอีกแล้ว เกมนี้ก็เป็นการพบเจอกันเกมแรกนะครับ ของทั้งสองทีมนะ เป็นการเป็นการวัดศักดิ์ศรีแห่งชั้นม หนึ่ง นะครับ เพื่อนกันมาเจอกันเองนะครับ ทีมที่ชนะก็จะเข้ารอบนะครับ การันตีที่สาม ส่วนทีมที่แพ้ก็จะได้อันดับสี่นะครับ จากทั้งหมดหกทีมนะครับหากผมพลาดพลาดผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้มาพากนานแล้วนะครับ เกือบปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ช่วงปีใหม่นะครับ ช่วงวันเด็ก ก็ฝากทุกคนนะครับ ติดตามดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะมี
ยินดีต้อนรับสู่ ROV เตรียมตัวให้พร้อม
การแข่งขันเกมอะไรอีก
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก ห้า วินาที
อ่ะโอเค มาดูในเกมกันนะครับ ตอนนี้นะครับ อาเลนเจอกับอาเลนนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อาเลนเก้ากับอาเลนกำปั้น มาเจอกันนะครับ ส่วนเลนกลางนะครับ เป็นเมดของทั้งสองทีมนะครับ เป็นนาตาย่ากับแลสนะครับ ส่วนปลาเป็นวูคองนะครับ บิบิกัน เทพฟิล์มนะครับ คนนี้น่าจะเป็นเซนนะครับ ส่วน carry นะครับ แวนนะครับ แวนนักบอล กับแวน แวน skin คลาสสิกนะครับ ตอนนี้แกเข้ามาโซนที่ buff ฟ้านะครับ กะว่าจะมาขโมย buff หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เลนบนมีการปะทะกันแล้วนะครับ ระหว่างอาเลนกับอาเลนนะครับ ตอนนี้มีแกเข้ามาแจมนะครับ และมีวูคองเข้ามาแจมอีกคนนึงนะครับ แล้วก็เป็น first blood ของวูคองนะครับ ปรากฏว่าอาเลนของน้องก้าวนะครับ ได้จัดการพี่กำปั้นไปนะครับ ตอนนี้บัตเตอร์ไฟเลือกที่จะมาเวท buff แดงนะครับ ของตัวเองมีไม่เอานะครับอ่าแล้วเป็นแพนด้านะครับเข้ามาเก็บ buff แดงได้นะครับ ตอนนี้ยังไงนะครับ นาตายาเดินเข้ามาแล้วจังหวะนี้นะครับ ใส่ skill ไปไม่โดนอ่ะ แล้วก็เป็น score kill ของนาตายานะครับที่เก็บไปได้นะ ตอนนี้ฝั่งของฮันเตอร์นำอยู่สองต่อศูนย์ kill นะครับ มาดูกันนะครับว่าฝั่งของ พวกขี้ก้างจะแก้เกมกันยังไงนะครับ ซึ่ง ฝั่งของ Hunter นี่ไม่มี carry เอ่อไม่มี support นะครับ เน้น carry นะครับ เน้นทำ damage นะครับ ไม่เน้น support นะครับ ตอนนี้ แลฟโดนกดดันอย่างหนักนะครับ จาก ทางด้านของนาตยานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็แต่ละคนก็ยังไม่เวลสี่เลยนะครับ ตอนนี้นาตยาเวลสี่ก่อนและเลนล่างมาดูกันครับอ๋อแล้วก็ตีตื้นมาได้นะครับ จับภาพไม่ทันนะครับ ทางด้านของแวนได้ตายไปนะครับ ตอนนี้มีลิงวินวอล์กเข้ามา แล้วยังไง ยังไม่มีอะไรนะครับ มาดูแก๊กนะครับ จังหวะนี้จะดึงไหมนะครับ ส่ง อีโม อีโมจิทักทายไปหนึ่งทีนะครับ ยังไม่มีอะไรนะครับ ดูเชิงกันอยู่นะครับ ตอนนี้บัตเตอร์ไฟนะครับ เลือกที่จะมาเอา Abyssal Dragon นะครับ รู้หรือไม่นะครับว่าตอนนี้แพนด้ากระโดดเข้ามานะครับ และกระโดดเข้าไปที่บัตเตอร์ไฟแล้วบัตเตอร์ไฟเก็บ Abyssal Dragon ได้นะครับ ส่วนแก๊กนะครับ ดูดนาตยาแต่ดูดไม่ถึงนะครับ ต้องถอยกลับไปตั้งหลักก่อนนะครับ แต่วูคองเข้าลึกไปหน่อยนะครับ และตอนนี้โดนแวนสกัดนะครับ สกัดดาวรุ่งไป และเลนบนนะครับปะทะกันอีกแล้วนะครับอาเลนเจอกับอาเลนนะครับ น้องก้าวนะครับ ตัวสีเขียว พี่กำปั้นตัวสีแดงนะครับแหมมาดู step กันนะครับ จังหวะนี้ยังไงนะครับ ใครจะพลาดกันก่อนนะครับ โอ้โห ตึงมากครับ ดูดเลือดกันไปกันมานะครับ โอ้โห จังหวะนี้ยังไงน้องก้าวก็ยังฟันอยู่นะครับฟันไปฟันมาใครหยุดฟันนี่เป็นฝ่ายแพ้ก่อนครับ อ่าแล้วจังหวะนี้นะครับก้าว ulti นะครับ พี่กำปั้น ulti ส่วนโอ้โห ulti จังหวะสุดท้ายได้ kill ไปนะครับ และ บัตเตอร์ไฟนะครับ เก็บ แวนไปนะครับ จะเก็บลิงได้อีกตัวไหม ตอนนี้เห็นตัวแล้วเป้าหมายมีไว้พุ่งชน ยังไง อ่ายังนะครับ เลือกที่จะไปเอา buff เขาก่อน ตอนนี้แพนด้ากระโดดเข้ามาที่แรดนะครับ ยังไม่ทำอะไรต่อแม่ถือเป็นเกมที่สูสีมากนะครับ การเงินไม่ห่างกันเลยนะครับ บัตเตอร์ไฟเลือกที่จะมาเอา buff ฟ้า ตอนนี้ ขโมย buff หมดนะครับ ป่าตัวเองไม่ฟาร์มนะครับ ฟาร์มบ้านเขา บ้านเขาก็เหมือนบ้านเรา และเลนล่างนะครับ จะมีประเด็นไหม วาย ดี วาย ดี บี วาย ดี บี ยังไง เดินเอาแล้วแก๊ก hook แล้วดูดจังหวะนี้ไม่น่าจะรอดนะครับ เป็นการเก็บ kill ของแก๊กไปนะครับ และเลนกลางนะแพนด้าย่ำกระหม่อมแรดนะครับ แล้วก็แก้แค้นให้เพื่อนได้นะครับ ตอนนี้ score kill อยู่ที่ สี่ต่อห้า นะครับ เป็นฝ่ายของพวกขี้ก้างนำอยู่นะครับ และเลนบนนะครับบัตเตอร์ไฟเดินมากับอเลนจ้องจะเอาลิงนะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ยังไงนะครับ ตอน นี้
super creep กำลังถูกส่งออกไป
กำปั้น ulti ไปแล้วนะครับ น้องก้าวโอ้โห แล้วก็เป็นฝ่ายของพวกอ่า Hunter นะครับ ที่เก็บไปได้นะครับไปขออภัย เป็นฝ่ายของพวกขี้ก้างนะครับที่เก็บไปได้นะครับ เล่นตัวละครตัวเดียวกันเนี่ย ลำพังแค่ภาคก็สับสนอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ยิ่งทำให้สับสนยิ่งกว่าเดิมอีกแต่เลนกลางนะครับนาตาย่าเลือกที่จะฉีด skill เคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ เลนล่างตอนนี้ แวนฝ่ายของ Hunter ไม่กล้าเดินออกมาเลยนะครับ ตอนนี้เหมือนจะได้ป้อมฟรีแล้วนะครับ ทางฝั่งของพวกขี้ก้างนะครับ แต่เลนกลางมีประเด็นกันอีกแล้วนะครับแพนด้ากระโดดเข้าไปเก็บทางด้านของบัตเตอร์ไฟนะครับ และแรดก็เกือบตายนะครับ ต้องกลับไปรีเลือดก่อนครับ มีลิงเข้ามาจ้องจะเล่นแวนนะครับ แต่ รู้หรือไม่ว่าตอนนี้มีแก๊ก ที่กำลัง รับ damage แทนแวนอยู่แวนได้ยิงฟรีจังหวะนี้โอ้แล้วก็เก็บลิงไปได้นะครับ support แลกกับ carry นะครับ ดูเหมือนฝั่งของ Hunter จะไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้แล้วเลนบนนะครับ ทางกำปั้นก็มากันบ้านไว้ก่อนนะครับครูครูขอเรียกชื่อผู้เล่นแทนชื่อตัวละครนะ เนื่องจากตัวละครซ้ำกันนะ อันนี้ทีมก็ ทีมที่เล่นแวนนะครับ ฝั่งของพวกขี้ก้างก็ได้ป้อมล่างไปแล้วนะครับ เลนบนนะครับมีบัตเตอร์ไฟนะครับ มาดักกำลังจะเข้าไป ยังไม่เข้านะครับ ดูเชิงก่อนนะครับ ระยะยังไม่ถึง ตอนนี้เลือกที่จะแยกกันฟาร์มก่อน จากนั้นมีแก๊กนะครับ มาดูแล้วจังหวะนี้ไง hook ไปโอ้โห hook แบบ ดักอนาคตนะครับ โดนไปแต่เนื่องด้วยแพนด้านะมี skill หนี หลายจังหวะนะครับ ทำให้รอดชีวิตไปได้นะครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่เจ็ดต่อเก้านะครับ การเงินยังไม่ห่างกันครับ ถือว่าเป็นเกมที่สูสีกันมากนะครับแวนยืนอยู่อย่างนี้ยังไงนะครับ แก๊กเดินมานะครับ เป้าหมายไม่พุ่งชนดึงไปจังหวะนี้โดนอีกแล้วนะครับ แวนโดนแก๊กดึงไปอีกแล้วโอ้ ทำจังหวะให้เพื่อนได้ดีมากเลยครับ และเลนกลางนะครับแลดเข้าไป ulti combo ใส่แพนด้านะครับ แล้วก็ flicker ออกมาโหมีลิงตามต่อนะแพนด้ากระโดดย่ำกระหม่อมไปบัตเตอร์ไฟ แก้แค้นให้เพื่อนนะครับ ตอนนี้มาเก็บที่ตัวนาตาย่านะครับ แล้วก็ skill มีเท่าไหร่กดให้หมดนะครับ แล้วแกะ hook ทางด้านของลิงไปนะ อาเลน ulti ใส่นาตาย่าโหแล้วก็เป็น ดูฝั่งของพวกขี้ก้างจะเป็นฝ่ายที่คุ้มกว่านะครับ แถมเลนบนก็ยังไม่เสียด้วยนะครับอาเลนยังทำอะไร ไม่ได้นะครับ ตอนนี้เพื่อน ตายไปแล้วสกอร์เริ่มห่างกันแล้วนะเป็น สิบสามต่อเก้านะครับ ตอนนี้อาเลนเข้ามาเจอแก๊กอยู่ในป่านะครับอาเลนจะยังไงนะครับอาเลนน้องก้าวนะครับ ตอนนี้ เกาหลังแก๊กอยู่แก๊กโอ้คันจังเลยเกาให้สักหน่อยนะครับ มาดูที่เลนกลางตรงนั้นน่าจะเกานานนะครับ ตอนนี้นะครับมีแรดเข้ามาแจมนะครับโอ้โหแล้วก็เป็น ทางด้านของแก๊ก เอส เอส อาร์ นะครับที่เก็บไปนะครับ ตอนนี้การเงินฝั่งของพวกขี้ก้างก็เริ่มนำแล้วนะครับโอ้โหและเลนกลางนะตอนนี้ลิง shutdown อาเลนไปแล้ว และตามต่อด้วยแรดหรือไม่นะครับ ตอนนี้นาจะย่าเข้าไปโดยเลือดที่เยอะกว่า จะทำอะไรต่อได้ไหมแล้วยิง skill ไปเป็นการเก็บ kill ของนาตาย่านะครับ ตอนนี้นะครับ แก๊กเลือกที่จะไปดันเลนบนนะครับ ปล่อยให้แวนกันเลนล่างนะครับ ป้อมก็จะแตกแล้วนะครับเหลืออีกนิดเดียว ส่วนเลนกลางนะครับ ป้อมของฝั่งฮันเตอร์ก็แตกไปหมดแล้วนะครับ
Super ถูกส่งออกไปแล้ว
เหลือแค่ป้อมในนะครับ ตอนนี้การเงินห่างกันถึงเกือบ สองพัน เลยนะครับ อาเลน จะมาไล่แก๊กนะโอ้โหแก๊กตอนนี้อยู่ตัวเดียวนะครับ เหมือนกับว่าเลือดจะไม่เพียงพอในการรับ damage ของทั้งสองตัวนะครับ แล้วมีบัตเตอร์ไฟเข้ามา โอ้ขออภัยครับ <laughs> มือมันลั่นนะครับ และตอนนี้มีอาเลนเข้ามาแก้แค้นให้เพื่อนนะครับ เป็นอาเลนที่เก็บงานไปนะครับ ของกำปั้นนั่นเอง ตอนนี้สงคราม อ่า carry นะครับ เจอกันระหว่าง แวนทีมนะครับ กับตัวนี้ไม่ทราบว่าแวนใครนะครับ อ่ะมาดูเลนบนกันก่อนนะครับ มีการปะทะกันอีกแล้วนะครับ เป็นอาเลนเจอกับแพนด้านะครับ โอ้โหอาเลนได้ไล่แพนด้ากลับเข้าป่าไปนะครับ และดูเหมือน อาคีปยังไม่ดันขึ้นมานะครับ ตอนนี้แวน ฝั่งของฮันเตอร์นี่มายืนอย่างนี้ จะเป็นภาพจำเดิมๆไหมนะครับ แกกเดินมาแล้วนะครับ จ้องจะเล่นแวน เดินมาแล้วเดินมาดักข้างหลังแล้ว แวนเหมือนไม่รู้ว่ามีแก๊กมานะครับ โหจังหวะนี้ออกเปิดเผยตัวมาก็ต้องมอบ และเลนกลางนะครับ นัทยาเจอกับแรดนะครับ แล้วมีบัตเตอร์ไฟเข้ามาแจมนะครับ ฟันไป ulti ไปเลือดหายไปครึ่งหลอด ตอนนี้เป็นฝั่งของพวกขี้ก้างนะครับ ดูเหมือนว่าจะได้เปรียบกว่านะครับ โดยจำนวนเงิน อ่าและตอนนี้มีแพนด้ากระโดดเข้าไปผิดจังหวะนะครับ โอ้โห เขาอยู่กันถึงสามตัวนะครับ น่าจะ มองไม่เห็นนะครับ และตอนนี้มีอเลนนะครับ เข้าไปตี buff ฟ้านะครับ แต่รู้หรือไม่นะครับว่าตอนนี้ มีอเลนของกำปั้นนะครับ มา ดักอยู่นะครับ และเลนล่างนะครับ ลิงจ้องจะเอาแวนนะครับ แต่ combo โอ้โห ไม่ตายนะครับ และเป็นฝ่ายตัวเองที่ตายไปนะครับ นายาเดินเข้ามาแล้ว จะทำอะไรได้ไหมนะครับ ด้วยระยะ skill ที่ไม่ถึงนะครับ ตอนนี้โดนดันทั้งสามทางเลยนะครับ ดูเหมือนฝ่ายของพวกขี้ก้างจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบเป็นอย่างมากนะครับ ตอนนี้ แต่อย่าพลาดนะครับโหและได้เสียป้อมในเลนล่างไปแล้วนะครับ และตอนนี้ เอากำปั้นเข้าไป solo queue นะครับ ทางด้านของ แพนด้านะครับ แล้วก็มีอาเลนจาก น้องก้าวชั้นป สี่นะครับ เข้ามาแก้แค้นให้พี่เขานะครับ อ่าแล้วตามต่อเก็บแรดไปอีกหนึ่งตัวนะครับ เดินเช็คในป่าไหมอีกนิดนึง อีกนิดนึง ลิงเดินเช็คในป่าไหมอ่า แล้วตอนนี้แวนเปิดเผยตัวไปแล้ว แวนฝั่งของฮันเตอร์จะตามต่อไหมนะอ่าตอนนี้ก็ยังยื้อได้อยู่นะครับ และเป็นบัตเตอร์ไฟนะครับ เข้าไปเก็บ Dark Slayer นะครับเลือกปล่อยที่เลนกลางเลย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ตั้งใจจะจบเลยไหมนะครับ ใน fight นี้ เวลาก็ผ่านไป สิบเอ็ด นาทีแล้วนะครับ มาดูแก๊ก โอ้โห ตอนนี้แก๊กนะครับ ไม่ไม่แท้งนะครับ ออกเป็นของเวทนะครับ แก๊กสายเวทนะครับ กะว่าฮุกแรงๆ แล้วก็ดูดแรงๆอ่ะ แต่ตอนนี้แก๊กดูดนะ ดูดทำจังหวะให้แวนยิงฟรีนะครับ โอ้โห ถือว่าเป็นการคำนวณมาแล้วนะครับ แก๊กตัวนี้ และเลนกลางนะครับอาเลนเข้าไปหนึ่งลุมสามนะครับ แต่ดูเหมือน damage จะไม่เพียงพอต่อการฆ่าเขานะครับ แต่ตอนนี้ อาจ มี creep หมาม่วงนะครับ ดันเข้ามาเลนกลางแล้ว ลิงจะเคลียร์ได้ไหมนะครับ ถ้าเคลียร์ไม่ได้ก็โอกาสที่จะจบเกมของ ฝั่งพวกขี้ก้างนี่มีสูงมากนะและเขายังไม่ดันป้อมนะครับ เขายังปล่อยให้โอกาสอยู่นะครับ ตอนนี้นาตาย่าเกิดขึ้นมาแล้ว แก๊กสนใจไหมไม่สนใจเดินเข้าไปดูดอย่างหน้าด้านๆเลย โอ้โห แล้วดูดสามนะครับ แหมดูเหมือนว่าจะพลาดนะครับ โดนแพนด้า combo ใส่แล้ว ลิงตีติดคิด้วยนะครับ แหมจังหวะนี้อาเลนยังไงนะครับ แก้แค้นให้เพื่อนนะ และอาเลนจากน้องก้าวกระโดด ulti ใส่ สวนกลับไปนะครับ แต่ดูเหมือนกับว่า บาแลกจะแตกไปหมดแล้วนะครับ ทั้งสามทางตอนนี้เป็นงานหนักของทีมฮันเตอร์แล้วนะครับ ในการกันบ้านนะครับ โอเค ใครที่กำลังรับชมอยู่ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจทั้งสองทีมได้นะครับ เรามาดูกันนะครับ น่าสนใจอยู่ตรงที่แก๊กสายเวทนะครับ ดูไอเทมก่อนนะครับ ถึงตัวจะเป็น sup แต่หัวใจเป็น carry นะ ตอนนี้เหมือนแวนจะเดินมาลึกเกินไปไหมนะครับ แกเห็นเป้าหมายแล้วฮุกไป โอ้โห เหลืออีกนิดเดียวนะครับ การคำนวณผิดพลาดนะครับ และ ฝั่งของฮันเตอร์เดินโถมกันไปที่เลนบนนะครับ และเลือกที่จะเข้ามาปิดแรดลิงเห็นเป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะครับ ตีติดคีไปหนึ่งดอกนะครับ และสองดอกฆ่าแรดไปได้นะครับ อาเลน ulti เข้าใส่แก๊กนะครับ แก๊กดูดสวนนะครับ โอ้ ตอนนี้เหลือนาตาย่ากับแพนด้านะครับ บัตเตอร์ไฟเข้าไป combo ใส่นาตาย่านะครับ เหลือแพนด้าตัวเดียวนะครับ และอาเลนอุ้ยอีกนิดเดียวนะครับ เกือบได้นะครับ ตอนนี้ แพนด้าเทพฟิล์มนะครับ หรือ น้องเซนของเรานั่นเองนะครับ จากการบ้านเออกระโดดเข้าไปที่ บัตเตอร์ไฟโอ้โหแล้วเก็บบัตเตอร์ไฟไปได้นะครับ แต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตได้นะครับ และมี creep ที่ตีไปแล้วก็เป็นชัยชนะของพวกขี้ก้างนะครับ ที่เข้าไปรอในรอบรองชนะเลิศนะครับ โอเคครับ แล้วก็จบกันไปนะครับในเกมนี้นะครับถือว่าเป็นเกมที่สนุกมากนะครับ มาดูกันนะครับว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี ไปนะครับ สกอร์อยู่ที่ สามสิบห้าต่อยี่สิบสอง นะครับ เอ็ม วี พี นะครับ โอ้โห ตกเป็นของทีมกลับมาแล้วนะครับแหม ฆ่าไป สิบสองศูนย์ นะครับ ไปแอบฟาร์มตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะครับ เนื่องด้วยมีแก๊กนะครับทำจังหวะให้นะครับ ก็เลยได้ยิงฟรีนะครับ ส่วนทีมผู้แพ้นะครับ ก็เป็นแพนด้านะครับ ที่เก็บ เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี ไปได้นะครับ มาดูไอเทมกันในเกมกันนะครับแหมน่าสนใจ โอ้โห ออกตัดเลือดด้วยนะ ไม่ธรรมดานะครับ เป็นแก๊กสายพันธุ์ใหม่นะครับ อ่าอันนี้คือไอเทมในเกมนะ มาดูการทำ damage นะครับ มาดูไอ damage ของแก๊กกันนะครับ ว่า ทำ damage ไปเท่าไหร่ โอ้ถือว่าทำเยอะนะครับทำเยอะกว่า mage อีกนะครับ damage <laughs> โอเคนะครับ ก็ จบไปนะครับสำหรับการแข่งขันในวันนี้นะครับ มาดูตารางการแข่งขันต่อไปนะครับ ทีมพวกขี้ก้างนะครับ ก็จะเข้าไปรอนะครับ รอทีมที่แพ้ในสายบนนะครับ ระหว่างโอเมก้าโททอลกับ บ้านเกาะซิตี้นะครับ ทีมที่แพ้ก็จะมาเจอกับพวกขี้ก้างนะครับ ทีมที่ชนะจะเข้าไปรอในรอบ ชิงชนะเลิศนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เป็นเกมที่สนุกมากนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในแมตช์ถัดไปนะครับ วันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน วันน่าจะเป็นวันเสาร์หน้านะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ